สวัสดีครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคมนะฮะฝนตกแต่เช้าจริงๆตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ราคาทองเมื่อคืนนี้ก็ยังปรับฐานลงนะครับ ปิดตลาดเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ลดลงมาจากวันลดลงมาจากวันจันทร์นะครับ ประมาณ สี่ เหรียญกว่าๆก็ ปรับฐานลงมาต่อเนื่องติดต่อกันตั้งแต่วันศุกร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ราคาทองต่างประเทศเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่ว่า ในบ้านเราก็อย่างที่ทราบกันก็วันจันทร์วันอังคารเนี่ยเราก็ปิดทำการนะครับ ภาพรวมการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คงยังมองต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ายัง มีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานลงมาต่อในช่วงนี้เนี่ยความกังวลทิศทางของราคาทองเนี่ยคง เคลื่อนไหวแปลกกว่าที่คุ้นเคยกันก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจแย่ถ้าหากว่ารายงานตัวเลขต่างๆออกมาไม่ค่อยดีราคาทองจะตอบรับทางบวกแต่ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยจะทำให้ราคาทองแล้วก็ราคาโลหะมีค่าอื่นๆเนี่ยปรับฐานลงตามไปด้วยตรงนี้เนี่ยที่เคยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่สักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยราคาทองราคาน้ำมันแล้วก็โภคภัณฑ์อื่นๆเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจนทุกคนเนี่ยกังวลว่า ความต้องการซื้อเนี่ยอาจจะไม่สามารถรองรับราคาที่มันสูงขึ้นมาขนาดนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีความกังวลต่างๆก็เลยกลับออกมาอยู่ในราคาทองคำแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องจัดว่าเป็นตลาดซึ่งให้ผลตอบแทนดีที่สุดเลยนะครับในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยเพราะราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวเมื่อคืนนี้เนี่ยมีรายงานตัวเลข การเริ่มสร้างบ้านสร้างสร้างบ้านใหม่เดือนเมษายนซึ่งก็ปรากฏว่าออกมาต่ำกว่าที่คาดเยอะพอสมควรตรงนี้เนี่ยครับก็เลยทำให้มีแรงขายกลับออกมาอีกในตลาดทองก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยกลับปรับฐานลงมาจริงๆเมื่อคืนนี้เนี่ยลงไปค่อนข้างลึกนะฮะลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ด้วยซ้ำไปแล้วก็ค่อยๆที่จะฟื้นตัวดีดตัวลดช่วงการติดลบลงนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้คงต้องเตือนว่า ข่าวต่างๆเนี่ยเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยก็เชื่อว่าก็คงออกมาไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็มาประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ที่มีแนวโน้มแข็งค่าจากเรื่องของความกังวล ในเกี่ยวกับหนี้ของกรีซหนี้ของกลุ่ม อี ยู เนี่ยก็เลยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับตัวยูโรเนี่ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ราคาทองปรับฐานลงมานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นไปแรงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การรีบา rebound กลับในทางเทคนิคเป็นการฟื้นตัวในระยะสั้นหลังจากที่ปรับฐานลงมาติดต่อกันต่อเนื่องกันหลายวันเท่านั้นเองนะครับถ้าหากว่าจะอาศัยเครื่องมือทางเทคนิคประกอบกันเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านมีภาพเทคนิคเนี่ยท่านอาจจะลองลองขีดเส้นดูก็จะเห็นว่าแนวรับเนี่ยก็อยู่บริเวณนี้นะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญก็เป็นแนวรับอยู่ เพียงแต่ว่าเครื่องมือทางเทคนิคในหลายๆชนิดเนี่ยอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยซึ่งเป็นสัญญาณที่เชื่อว่าหลายๆคนก็ใช้อยู่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยพลิกกลับลงไปเคลื่อนไหวในแดนลบแล้ว การที่ เอ็ม เอ ซี ดี เคลื่อนไหวแล้วก็ยืนในแดนลบเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่าราคาทองในภาพรวมเนี่ยยังน่าจะอยู่ในทิศทางของการอ่อนตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าช่วงนี้ราคาดีดตัวกลับขึ้นไปก็คงต้องระวังแรงขายนะครับ อาจจะมีแรงขายกลับออกมาก็ได้ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยที่มีโอกาสได้พูดได้คุยกันที่งาน Money Expo เนี่ยหลายคนมองว่าราคาทองเนี่ยยังไงก็ลงไม่ลึก ยังไงก็ลงไม่แรง น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไป ในส่วนนี้เนี่ยผมถึงแนะนำนะครับ หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นคุณหมอจากเมืองชลที่มาคุยกัน จะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มาคุยด้วย หรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่ทำงานอยู่ในภาคส่วนเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยหลายคนมองว่าจะมาเปิดสถานะฟิวเจอร์ จะมาเปิดสัญญาฟิวเจอร์เพื่อจะซื้อทอง ผมคงต้องเรียนนะครับว่าการใช้สัญญาฟิวเจอร์เนี่ยถ้าท่านใช้ในการล็อกราคาอย่างที่เคยพูดเคยคุยกันเอาไว้ในงานนะครับ ถ้าใครเข้ามาคุยในบูธของเรา เราก็จะให้รายละเอียดเอาไว้ว่า ถ้าท่านซื้อทองคำแท่งแล้วก็มาใช้ตัวฟิวเจอร์เพื่อล็อกราคาเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านมองว่าราคาทองจะไปต่ออย่างต่อเนื่องเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นไปเรื่อยๆแล้วท่านก็จะมาเปิดสถานะมันมีสถานะซื้อในตัวสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยผมคงต้องเรียนว่า มีความเสี่ยงนะฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงมาเนี่ยท่านก็จะต้องมีการเพิ่มมีการวาง margin เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นผมถึงเรียนว่าถ้าหากว่าท่านมองว่าราคาทองยังไปต่อได้เรื่อยๆ ถ้าท่านยังเชื่อมั่นเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าอยู่ในระบบของตัวทองคำแท่งไม่ว่าจะเป็น เก้าสี่ ตัวหรือตัว เก้าหกห้า จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่สำหรับตัว Gold Future เนี่ยไม่ใช่ว่าเราหยิ่งหรืออะไรนะครับ ที่เราแนะนำว่าถ้าท่านมองอย่างนั้นผมถึงเชียร์ไปที่ตัวทองคำแท่งซะเป็นหลัก แต่ว่าส่วนตัวฟิวเจอร์เนี่ยผมถึงแนะนำว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไร หรือไม่ถ้าหากว่าท่านสามารถประยุกต์ใช้เอาไปใช้ร่วมกับตัวทองคำแท่งได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการล็อกราคา เป็นเรื่องของเครื่องมือที่มีมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ผมไม่แนะนำนะครับว่าถ้าหากว่าท่านเชื่อว่าทองจะไปต่อแน่ๆท่านจะมาเปิดสถานะซื้อเอาไว้ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆ และอยากใช้ตัว Gold Future จริงๆเนี่ยก็แนะนำเป็นเดือนไกลๆเอาไว้ก่อนดีกว่า แล้วท่านก็คงต้องมีการกันเงินส่วนหนึ่งสำรองเอาไว้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเพิ่ม margin ถ้าหากว่ามันท่านเข้าออกผิดผิดทางนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเงิน margin ของท่านเอาถ้าเกิดมีการเรียก call margin ไปแล้วเนี่ยแล้วท่านไม่สามารถวางเงินเข้ามาเพิ่มได้เนี่ยก็คงต้องมีการปิดสถานะออกไป ตรงนี้คือความเสี่ยงนะฮะถึงเรียนแนะนำว่าถ้าท่านเลือกเลือกตราสารให้ถูกเนี่ยท่านมองว่าระยะยาวทองไปต่อก็ไปอยู่ในตัวทองคำแท่งดีกว่า ส่วนตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็คงต้องมีการเปิดปิดสถานะนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเข้าผิดทางก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงออกไปก่อนดีกว่า ทิศทางในวันนี้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าราคาน่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าลงมาต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยจริงๆลงมาแล้วเเกือบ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 จะสามสิบเหรียญด้วยซ้ำไปนะครับ ก็น่าจะมีการ rebound กลับ น่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ แต่ตรงนี้เนี่ย ถ้าดูแนวต้านเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยก็ยังเป็นจุดที่เรามองว่าน่าจะมีแรงขายกลับออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านจะเล่นฝั่งซื้อในช่วงนี้นะครับถ้าท่านจะเล่นฝั่งซื้อเนี่ยก็อาจจะเป็นการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆ แล้วก็ไปดูที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญละกัน ถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็ถือสถานะซื้อต่อ แต่ถ้าคำแนะนำของเราเนี่ยคงแนะนำว่าตอนนี้คงยังอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่านะครับ แล้วถ้าหากว่าขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแล้วเนี่ยท่านอาจจะเลือกฝั่งขายเก็งกำไรการปรับฐานที่อาจจะมีกลับออกมา แต่ถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นไปได้แล้ว ตรงนั้นแหละฮะอาจจะเป็นจุดเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรรอบใหม่ เพราะว่าทางเทคนิคเนี่ยถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อรอบใหม่ เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปในตอนนี้เนี่ยถ้าจะดูจากปัจจัยหลายๆปัจจัยเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของหนี้ยุโรปเนี่ยยังเป็นความกังวลอยู่อย่างที่เรียนไปทำให้ตัวดอลลาร์แข็งเพราะงั้นราคาทองยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาต่อแนวรับด้านล่างเนี่ยถ้าหากว่าจะดูว่าถ้ามีการปรับฐานลงไปลึกๆเต็มที่เนี่ยก็คงอาจจะลงไปได้ถึงประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บริเวณนั้นเนี่ยก็คงจะดูมีนัยสำคัญสำหรับการฟื้นตัวขึ้นมาของรอบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญแนะนำว่าถ้ามีฝั่งซื้ออยู่ปิดสถานะนะครับแต่สำหรับท่านที่มีฝั่งขายเอาไว้ซะตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วตั้งแต่ขึ้นไปที่แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญที่ให้ไว้บริเวณนั้นเนี่ยวันนี้ลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็ปิดสถานะเอาไปก่อนดีดตัวขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญค่อยเปิดสถานะขายเก็งกำไรกันใหม่สำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ